ครับหลังจากถอดไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับ อัลเทอร์เนเตอร์หรือไดชาร์จนะครับตัวนี้ก็ full นะครับนะ full ของบางรุ่นก็จะเป็นแบบ คัดทางเดียวนะครับ ฟรีได้ทางหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่งเขาเรียกว่า นะครับแบบคัดทางเดียว ครับแต่รุ่นนี้นะครับเป็น full ปกติธรรมดานะครับ
เฮ็ดเป็นถ้วยมาเพิ่นติ
ไฟไม่ชาร์จนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ แปลงถ่าน นะครับ แปลงถ่าน นะครับสอง คัตเอาท์นะครับ IC regulator ชุดนี้ชุดไดโอดนะครับ ชุดไดโอดนะครับนะปกติ เกิดการระเบิดนะครับของไดโอดนะครับ ไดโอดระเบิดนะครับทำให้ไฟ ไม่สามารถเลียงกระแสเข้าประจุแบตเตอรี่ได้นะครับ เดี๋ยว เมื่อถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรนะครับ แล้วมาประกอบแล้วก็มาทดสอบดูว่าเมื่อประกอบเปลี่ยนชุด ไดโอดนะครับ คัตเอาท์นะครับ แล้วก็แปลงถ่านแล้วนะครับ ว่ารถจะใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเข้าไปศึกษาใน YouTube รอนะครับ